สวัสดีครับ ผมเรียวไทม์นะครับ นักศึกษาฝึกของ BAGIDEA Studio เกม Team Creator นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเรื่อง if กับ else นะครับ if เนี่ยแปลว่าถ้าครับ มีความหมายว่าถ้า เอาละครับ เดี๋ยวเข้าเรื่องก่อน ผมจะลองทำให้ดูก่อน ตัวแปลว่า ชื่อ a ประเภท number เท่ากับสิบ a เท่ากับสิบ เอาละครับ เนี่ยครับ หนึ่ง if เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบจะเหมือนกับทางแยกสองทางครับ จะเปรียบเหมือนแยกครับ ฝั่งนี้คือฝั่งเงื่อนไขเป็นจริง ฝั่งนี้คือฝั่งที่เงื่อนไขไม่เป็นจริง ก็เปรียบเหมือนกับ a เท่ากับยี่สิบ แบบหนึ่งนะครับ อ่ะ มาดูนะครับ วิธีการทำงานของ if กับ else เนี่ย มันจะทำงานนะครับ จะทำงานมาเรื่อยๆปุ๊บ อ่า พอมาถึงจุดนี้ปุ๊บ นี่จุดนี้ครับ มันก็จะทำการตรวจเช็คเงื่อนไขครับ ว่า a มันเท่ากับสิบหรือเปล่าครับ มาดูกันนะครับ a ตอนนี้เป็นอะไรครับ a เป็นสิบใช่ไหมครับ เงื่อนไขสั่งว่า a ต้องเท่ากับสิบ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขนี้ก็เป็นจริงนะครับ พอเงื่อนไขเป็นจริงขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะไปทำงานคำสั่งนี้ครับ ถ้าเปรียบเทียบนะครับ ฝั่งนี้คือสีเขียว ฝั่งนี้คือสีแดงนะครับ ถ้าคำสั่งเป็น ถ้าเกิดว่าเงื่อนไขตรงเนี้ยเป็นจริงขึ้นมาเนี่ย มันก็จะไปทำงานที่คำสั่งนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเงื่อนไขตรงนี้ไม่เป็นจริงขึ้นมา แล้วก็จะไปทำงานที่คำสั่งนี้แทนนะครับ เดี๋ยวมาดูเงื่อนไขนี้ก่อนครับ a เท่ากับสิบใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขนี้ก็ต้องเป็นจริงใช่ไหมครับ แล้วก็จะไปทำงานคำสั่งฝั่งนี้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ คำสั่งนี้สั่งว่าจะให้ a เท่ากับยี่สิบเห็นไหมครับ a ก็จะเท่ากับยี่สิบเห็นไหมครับ แล้วมันก็จะทำงานคำสั่งต่อไปเรื่อยๆครับ ปึ๊บ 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 อ่า แล้วก็ไปคำสั่งต่อไปเลยครับ นี่แหละครับการทำงานของ if else มันจะมาเช็คเงื่อนไขที่ตรงนี้ก่อน ปึ๊บ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงก็จะไปทำงานฝั่งนี้ ถ้าเงื่อนไขไม่เป็นจริง มันก็จะทำงานฝั่งนี้ครับ ก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็พอมาถึงปุ๊บ มันก็เช็คเงื่อนไขตรงนี้ก่อนครับ ว่าเป็นจริงหรือเปล่า ถ้าตรงนี้เป็นจริงขึ้นมาแล้วก็จะทำงานที่คำสั่งนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้ไม่เป็นจริงขึ้นมา มันก็จะไปทำงานที่คำสั่งนี้แทนนะครับ อ่า เข้าใจนะครับ ลองดูกันใหม่ทีครับ อ่า อันนี้ผมให้ a เท่ากับ สิบห้า แล้วกันนะครับ นี่ครับ มันก็เหมือนเดิมครับ มาปุ๊บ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  เช็คเงื่อนไขครับ a เท่ากับสิบจริงหรือเปล่า จริงไหมครับ ไม่จริงใช่ไหม เพราะ a มันเท่ากับสิบห้าครับ ตรงนี้จะกลายเป็น false แทนครับ ไม่จริง ครับ มันก็จะไปทำงานที่คำสั่งฝั่งนี้แทน คำสั่งฝั่งนี้คืออะไรครับ a เท่ากับห้าสิบใช่ไหมครับ มันก็ปึ๊บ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 ไปทำงานฝั่งนี้แทน ปึ๊บ อ่า พออยู่งี้ a ก็จะเปลี่ยนเป็นห้าสิบใช่ไหมครับ อ่า ครับ แล้วก็ไปทำงานคำสั่งต่อๆไปเลยครับ นี่ครับ คือทางเลือกทางใดทางหนึ่งครับ if กับ else if บอกแล้วครับ ที่เปลี่ยนไปตอนแรกคือเป็นทางเลือกใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ นี่ก็เหมือนกัน ถ้าเงื่อนไขตรงนี้เป็นจริงปุ๊บ มันก็จะมาทำงานฝั่งนี้ ถ้าเงื่อนไขไม่เป็นจริงปุ๊บ มันก็จะไปทำงานที่ else แทนนะครับ อ่า พอมองออกเลยครับ ที่การใช้ if else อันนี้ก็เป็นเพียงสื่อการสอนเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรพิเศษ อ่าครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องเครื่องหมายกันบ้างดีกว่า ไอเนี่ยเปรียบเสมือนเท่ากับใช่ไหมครับ อ่า ไอนี่เปรียบเสมือนไม่เท่ากับ ไอนี่เปรียบเสมือนมากกว่าหรือน้อยกว่า เอ้ย มากกว่าหรือเท่ากับสิ นี่ครับ ตามอ่านเลยครับ บางคนอาจจะงงรูปแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่า สมมุติผมถ้าทำให้ดูในรูปแบบนี้น่าจะเข้าใจง่ายกว่า อ่า วาดให้ดูเลยครับ เครื่องหมาย นี่เท่ากับสองอันอย่าไปตกใจนะครับ มันก็คือเครื่องหมายนี้แหละครับ อ่า ก็คือเครื่องหมายนี้แหละครับ ส่วนอันนี้ครับไม่เท่ากับ มันก็คือเครื่องหมาย เฮ้ย ใช้นี้สิ ไปไหนแล้ว มันก็คือเครื่องหมายนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เครื่องหมายไม่เท่ากับ ก็คือเครื่องหมายนี้ครับ อันนี้ก็คืออันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองครับ จะได้ไม่งง อ่า ส่วนอันนี้มากกว่าหรือเท่ากับ มันก็คือ นี่อย่างนี้ กับอย่างนี้ นี่ครับ อ่า บางสถานที่ก็เขียนอย่างนี้นะครับ หรือบางที่เขาก็จะเขียนอย่างนี้ก็ได้ครับ หนังสือคณิตศาสตร์แต่ละเล่มไม่เหมือนกัน อ่า เหมือนกันนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เออ จะว่าไปไอ้นี่มันจะเกิน เกินเลยไปละ เกินเลยไปละ ขยับมาหน่อย เออ อย่างนี้ถึงจะถูก อ่ะ ประมาณนี้แหละครับ ต่อไป น้อยกว่าหรือเท่ากับก็คือ เครื่องหมายนี้ครับ นี่ครับ ก็คือเครื่องหมายนี้ครับ หรือก็อย่างที่บอกครับ บางที่อาจจะเขียนอย่างนี้ก็ได้ครับ ก็ได้ครับ เหมือนกันครับ ส่วนน้อยกว่าก็ไม่ต้องอะไรมากกว่าเนาะ ก็แค่อย่างนี้กับ อย่างนี้เนาะ อ่า นี่ครับ เอ่อ ออนเลยตอนนี้วะเนี่ย อ่า ก็เนี่ยครับ จะได้มองเครื่องหมายได้ง่ายขึ้น อ่ะ ไป สื่อการสอนที่สองปิดจบ อ่ะครับ มาดูเงื่อนไข อ่ะ อันนี้ก็คงใช้เสร็จแล้วมั้ง พอแล้ว อ่ะ ปิดไปก่อน โอ้ พี เน็กซ์ Studio มาแล้ว ปิดไปก่อน ค่อยว่ากัน อ่ะ นี่นะครับ เงื่อนไขสั่งว่า A ต้องไม่เท่ากับสิบ ตอนนี้ A เท่ากับสิบไหมครับ ไม่เท่ากับสิบใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันต้องมาทำงานคำสั่งนี้ ผมจะให้แสดงว่า อืม อืม เงื่อนไขเป็นจริง อืม ส่วนตรงนี้ผมจะให้มัน เงื่อนไขเป็นเท็จแทนนะครับ อ่ะ มาดูเงื่อนไขครับ เงื่อนไขนี้ A ต้องไม่เท่ากับสิบใช่ไหมครับ เออ คลิปนี้เพลงดังไปหรือเปล่าครับ ช่างมันเถอะต่อแล้วกัน A ไม่เท่ากับสิบ ตอนนี้ A มันก็เท่ากับสิบไหมครับ ไม่เท่ากับสิบใช่ไหม ต้องมาทำงานที่นี้ ดูนะครับ เห็นไหมครับ เงื่อนไขมันจริงใช่ไหม เพราะ A มันสิบ แต่เมื่อใดที่เราทำอย่างนี้ขึ้นมา เงื่อนไขก็จะเป็นเท็จทันทีครับ เพราะว่ามันเงื่อนไขสั่งว่า A ต้องไม่เท่ากับสิบ แต่ A มันดันทะลึ่งเท่ากับสิบขึ้นมาครับ มันเลยกลายเป็นเงื่อนไขไม่เป็นจริง เอ๊ะ มากมายจริงเลยนี่ออนเลยนักหนาเนี่ย ไอ้ที่อยากให้ออนแม่งไม่ออนกันในพวกนี้ อ่ะ ต่อเลยนะครับ ต่อไปมาดูเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับกันครับ อืม มันสั่งว่า A ต้องมีค่ามากกว่าสิบก็ได้ หรือจะเท่ากับสิบก็ได้ครับ อ่า อันนี้ A มันเท่ากับสิบใช่ไหมครับ มันตรงกับเงื่อนไขอันนี้ใช่ไหม ฉะนั้นคำสั่งเงื่อนไขก็จะเป็นจริงใช่ไหมครับ เพราะว่า A มันจะต้องมากกว่าสิบ หรือจะเท่ากับสิบเป๊ะๆก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่า A มันดันทะลึ่งน้อยกว่าสิบขึ้นมาครับ จะเกิดอะไรขึ้น ไขจะเป็นเท็จทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่านี้เป็นสัก สอง สองแสนแล้วกัน เงื่อนไขก็จะเป็นจริงใช่ไหม เพราะว่ามันมากกว่าสิบ สองแสนมากกว่าสิบ ไปอ่าถ้าเป็นน้อยกว่า ก็เหมือนข้างบนนะครับ ก็คือจะน้อยกว่าสิบก็ได้ หรือจะเท่ากับสิบก็ได้ครับ ก็ก็หมายน้อยกว่าได้เฉย ถ้าเป็นอย่างนี้ตัวเดียวเนี่ย A มันต้องน้อยกว่าสิบเท่านั้นครับ จะเท่าสิบไม่ได้ครับ ต้องน้อยกว่าสิบ คือตั้งแต่เก้าลงมาครับ จะมาทะลึ่งเท่ากับสิบไม่ได้นะครับ ถ้าเป็น ยกเว้นมันจะมีเครื่องหมายอย่างนี้มา คือจะน้อยกว่าหรือเท่ากับก็ได้นะครับ แต่นี้มันต้องน้อยกว่าสิบใช่ไหมครับ อ่ะ ให้เป็นเก้าแล้วกันนะ เงื่อนไขก็จะเป็นจริงใช่ไหมครับ มากกว่าคงไม่ต้องพูดแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะยาว เพราะมันก็เหมือนกันนะครับ อ่ะ ต่อไปมาดูเครื่องหมายหรือกันนะครับ ผมจะประกาศให้ตัวแปร b เอ้ย เอ๊ะ วันเนี้ย error ชิบหายวันนี้ สิบห้าแล้วกัน นี้เท่ากับห้าแล้วกัน อ่า เดี๋ยวทีละเดี๋ยวทำให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ จะได้ไม่งง อ่ะ คำสั่งเนี้ยก็คือคำสั่งหรือครับ ถ้าเกิดว่าเห็นคำสั่งนี้ในคำสั่ง if แล้วก็มันการตรวจเช็คจะแยกเป็นสองฝั่งนะครับ อ่า มันจะแยกเป็นฝั่งนี้กับฝั่งนี้ครับ เรามาดูทีละฝั่งครับ ฝั่งนี้เป็นจริงไหมครับ เงื่อนไข a มากกว่าสิบไหมครับ a ไม่มากกว่าสิบนะครับ a มันเท่ากับห้า มันน้อยกว่าสิบ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเท็จใช่ไหมครับ อ่า ต่อไปมาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ เงื่อนไขนี้ b เท่ากับสิบไหม เอ้ย b มากกว่าสิบไหมครับ b คือสิบห้าใช่ไหมครับ b มากกว่าสิบก็เป็นจริงนะครับ อ่า ง่ายๆขึ้นเห็นไหมครับ มาพอได้อย่างนี้ปุ๊บ ถ้าเป็น or เนี่ย กรณีของ or เนี่ย ขอแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ย จะเป็นฝั่งนี้ก็ได้หรือฝั่งนี้ก็ได้ ขอให้เป็นจริงขึ้นมา อันเดียวก็พอครับ ฝั่งไหนก็ได้ ขอให้เป็นจริง ขอให้มีจริงอยู่ในเงื่อนไขนะครับ อันไหนก็ได้ครับ ก็จะมาทำคำสั่งนี้ครับ สมมติจะจริงจริงหนึ่งอัน แต่ว่าเป็นเท็จร้อยอันอย่างเงี้ยครับ ก็จะมาทำคำสั่งนี้ครับ เพราะคำสั่ง or คืออะไรก็ได้ครับ เงื่อนไขไหนก็ได้ ขอให้เป็นจริงแค่เงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งนะครับ อ่ะ ลองดูนะครับ เห็นไหมครับ เงื่อนไขเป็นจริงครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเราใช้ and อ้าว เหี้ย and ดิ อ่า เงื่อนไขนี้เป็นเท็จใช่ไหมครับ and เนี่ย มันต้องเป็นจริงทั้งสองฝั่งเลยครับ มันถึงจะยอมทำเงื่อนไขนี้ ถ้าเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งเป็นเท็จขึ้นมา แล้วก็มันก็จะไปทำงานคำสั่งนี้แทนนะครับ อ่า ดูนะครับ อันนี้เป็นเท็จอยู่อันนึงใช่ไหมครับ ก็จะไปทำงานแทน เอาละครับ เรื่อง if else ถ้าใครงงก็ขอให้ย้อนกลับไปดู ผมคิดว่าไม่เกินความสามารถของคนแน่ๆครับ มือใหม่หลายๆคนก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ ส่วนใครที่รู้แล้วหรือมือโปรแล้วก็ไม่ต้องดูก็ได้ครับ <laughs> ผมก็ทำมาเพื่อสอนหรือแจกจ่ายกันเท่านั้นแหละครับ นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เพลงจบพอดี